จำมัมจะจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมั่มเท่า หยาดเยิ้มหยดย้อยไม่เบา องค์ทันละเต่งตึงเอวเว้าจำมัมไม่เบานาข้าวตำรา จำมัมจะจริงนะน้องพี่ เทพเนียโสพีเขาท่า องค์อันละผ่องพันงามตา ระหว่างน้องน้องนูนเต็มหน้าแต่ลูกกะตาละโซฟาโซพี ยามน้องเดินสะโพกยายังพี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บ มาไฟฟ้า อยากเก็บ มาไฟฟ้าแต่รักแจ่มจันทร์เป็นแฟนพี่ก็ดี จำมัมเสียจริงนะน้องนางขาวจังละผิวดังสำลี ปันทายโยกยายวนยี ลูกผัวหน้ากลัวยังไม่มีจำมัมอย่างนี้สวยขวัญตา เย้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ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  ยามน้องเดินสะโพกยายัง พี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บเฮ้ยมาไฟฟ้า ได้รับแจ่มจันทร์เป็นแฟนพี่ก็ดี จำมัมเสียจริงนะน้องนางขาวจังละผิวดังสำลี วันทานโยกยายวันยี ลูกผัวหน้าตัวยังไม่มีจำมัมอย่างนี้สวยขวัญตา เอ้ยเอ้ยอ่ะขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยแล้วกันนะครับ คร
อ้าวหมดัรอบครับผม
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายด้วยแล้วกันนะครับอ่าส่งฮกคูมานะครับ
เย็นที่ตัวเองดีกว่า
อ่านะครับเดี๋ยวแบ่งกันนะครับแบ่งกันคนละเม็ด
ขอบคุณทุกท่านด้วยกันครับผมที่ขึ้นมาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะ ในช่วงแรกก็ยังเป็นบทเพลงแนวย้อนยุคอยู่แล้วกันครับผม
อ่ะนะครับก็อยู่กับบรรยากาศของบทเพลงย้อนยุคนั่นเองนะครับอ่าอย่างที่พี่อ้นได้บอกไว้นะครับผมกับช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆอยู่กับพวกเรานะครับกองเชียร์เพื่อนใหม่นะครับกองเชียร์เพื่อนใหม่อ่าและน้องๆนางรำนะครับจากด้านนู้นเลยด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับสนุน้อยบ้านนานะครับไล่มาถัดมาเป็นดาวจรัสแสงนั่นเองนะครับอ่าและชวนชมบ้านหนองแขมนะครับและน้ำตาลหวานเมืองเพชรนั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านนู้นเลยกับเพลินพิศวงจินดานั่นเองนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจัดชุดนี้อีกสักหนึ่งชุดนะครับเป็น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 ย้อนยุคกันแล้วกันยังอยู่ในบรรยากาศของหัวค่ำและหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่พิธีการของทางเจ้าภาพนะครับท่านที่อยู่ด้านหน้าก็ร่วมสนุกได้อีกหนึ่งรอบท่านที่เตรียมตัว จะขึ้นมาก็ หรือว่าเช็คเช็คเวลาให้ดีหลังจากนี้ก็ อีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเป็นพิธีการครับแล้วก็ เราจะ เปิดช่วงโอกาสช่วงนั้นให้ กับทางพิธีกรทางผู้ใหญ่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราอ้นเราจัดไปอีกสักหนึ่งรอบนะครับเป็นเป็นเป็นบรรยากาศย้อนยุค
อ่ะครับผม อ่ะจัดเลยแล้วกันครับผมในช่วงนี้ อ่ะอยู่จังหวะออฟบิทแล้วกันครับผม
อ่าเป็นสเต็ปเดิมๆนะครับ